บางคนใช้เวลา18เดือนมีรายได้เป็นแสนละสมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้ผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอมมิชชั่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งเดือนน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได้ไดสวัสดีครับผมสิ้กุ้งรุณสวัสดีนะครับกรรมการบริหารบริษัทสิ้นกุ้บกเกลื่จำกัดครับเริ่มต้นเข้ามาในอาชีพนี้คำว่าประกันภัยกลัวแต่พอมาศึกษาแล้วมันเป็นประโยชน์สังคมเลยเพราะฉะนั้นผมทำธุรกิจนี้25เดือน ผมก็มีรายได้เดือนสี่ห้าหมื่นละผมมองแล้วว่าทุจริตนี่มีได้ได้มหาศาลเลยแต่ได้ไม่ได้ทรายผมดีใจละเราได้ทําให้ประชาชนมีความรู้พอเรามะเราขายไปเนี่ยนับเป็นล้านๆฉบับละประชาชนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยปัจจุบันนี้เจ็ดแปดแสนลายต่อปีจากปีห้าสามไม่นานเกินสามปีเลยตั้งโซ่กงยนมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนบางคนใช้เวลาสิบแปดเดือนมีรายได้เป็นแสนละ สมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้อะไรที่ได้ได้โดยที่มันลงทุนอะ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้กอบเจ็ดแสนต่อเดือนแต่ที่เป็นแสนต่อเดือนอะ่ะเป็นเรื่องปกติละอยากจะฝากถึงสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาขอย้อนหลังไปที่ระบบ MGM พเนเพื่อเริ่มเริ่มใหม่เมื่อปี53 9าปีผ่านมาแล้วก็ต้องกล่าวขอบคุณสมาชิกรุ่นแรกแรกุ่นเก่าๆเมื่อ9ปีที่แล้วเขาทํายากเขาก็มีรายได้เป็นแสนแสนรุ่นใหม่ทําง่ายมากเลยุณมีมือถืออย่างเดียว ความคิดนี้ได้ละคอยกานเรียนรู้อบรมไม่วันเป็นร์สเฟิร์สเพ็ปนเสบนะออนไลน์อะไรที่สีกูอบรมน่ะคุณเข้ามาอบรมคุณเดินไปที่สาขาเราอบรมแต่ละข้อที่เรามีอยู่เพื่อนคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่คุณแนะนําให้เข้าไปอบรมที่สาขาใกล้บ้านเขาได้เลยแล้วเขามีผลงานมันก็เป็นรายได้ของคุณปีนี้ผ่านมาเรามีสาขาเพิ่มไปอย่ในน้อยสี่ห้าแห่งเรามีสมุรสาครชุมพรก็ยนสาข้ามาถ้าจึงเศ้าที่ล่าสุดก็คือแม่สอนเตาเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่น่าจะในห้าปีเราอยากจะมีสาขาทั่วประเทศให้ครบเจ็ดสิกว่าจังหวัดปัจจุบันนี้เรามีสาขาทาั้งหมด36สาขานะนะปีนี้นะเรามีใบอนุญ,ญาตของในหน้าของันชีวิตซึ่งเราได้มาสองปีแล้วเรายังหาคนทาไม่ได้เราเริ่มทำลวเราเริ่มจดทนะเบียน listing นั่นค่สิ่งที่เราทําให้องค์กรโตขึ้นพูดถิ่น e n g i เริ่มดีขึ้นแล้วเอามาประยุกต์กับการันชีวิตได้ไหมมานชีวิตเป็นเป็นสิ่งที่โบเกอร์ทำยากแต่เราก็เริ่มการทำลวเราก็มีพันธมิตรขึ้นมา ที่มองว่าต่อไปมันก็ยังมีตัวจริงๆข้ามาเราทําให้ประชาชนมีงานทาอ่ะเพราะเราอยามองถึงใดได้เป็นหลักผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปของฉ่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอย่างน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได,ได้จากการสำหรเป็นสมาชิกแล้วก็ศึกษาจนสอบนใบได้หน้าเราไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนสิ่งที่น่าภูมิใจสิเจอผู้จัดาการสาขาเจอเพื่อนตัวแทนขอถ่ายรูปด้วยชื่นชมนะในสิ่งที่เราได้ ให้ความรู้เขาเพราะนั้นธุรกิจนี้ฝากให้เาทุกท่านเข้ามามีรายได้แน่นอนแล้วก็เป็นการช่วยสังคมด้วยอย่างน้อยๆก็ช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างคุณนะไม่ไว่าเป็นสามีปัญญาหรือลูกห,ห,หรือพ่อแม่หรือเพื่อนที่คุณจี่ใจให้มีส่วนร่วด้วยตรงนั้นะครับเริ่มเลยนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ